สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเมื่อนี้เดินทางออกมาทุ่งนาพี่น้อง <laughs> ออกมาทงออกมาทา นะครับ ไปหายายน้อยอยู่บ้านครับผมอ่าแต่ว่ายายน้อยไปอยู่บ้านเพิ่นออกมาหน้าท่านผู้ชมนี่แหละครับหน้าเพิ่นโอ้เขาคืองามเถอะละพี่น้อง นะครับเขากำลังกลมนะครับเขากำลังกลมหรือกำลังม่าน ท่านผู้ชม นี่ครับ พุ่นนะยายน้อยอยู่พุ่นละบ่อยู่บ่เศร้า นะครับท่านผู้ชมเพิ่นออกมาหน้า <laughs> ก็เลยตามมาถึงทุ่งนาพี่น้อง มาเบิ่งเขาเพิ่นคืองามเด้อบู๊ นะครับนี่หน้ายายน้อย พี่น้องเอา นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับยายน้อยให้เก้าศูนย์นะครับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้ามาศูนย์หกพี่น้อง นะครับ งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมพามาถามยายน้อยน้ำกัน จังใดฝันดีบ่ หรือจังใดนะพี่น้องเนาะ เออ สองเท่าเพิ่นก็อยู่นี่แหละนะครับยายน้อยกับคุณพ่อ เออ พุ่นนะครับหมวกแดง <laughs> เขากำลัง
กำลังตั้งท้อง
เขากลมแล้วบ่ยายน้อยเขาม่านแล้วบ่
มาแล้ว
เขาม่านแล้วกลมแล้วท่านผู้ชม พุ่นนะโอ้มีน้องสาป่าพร้อมตัวนี้
พี่น้องสาปลาด้วยแต่ยังไม่มีปลา
เออน้องสาป่าด้วย <laughs>
ที่ปลาธรรมชาติ
พ่อมาตัดหญ้าพร้อมบ่
เออมันจ้าสวัสดีจ้าเอฟ
อ่ะสวัสดีครับยายน้อยสวัสดีครับ
ซีทุกคน ออกมาหน้าอยู่บ้านมันห่อนเลยมาเล่นท้องหน้า
อืม โอ้มีน้องสาพร้อมปล่อยปลาอยู่บ่ยายน้อย
อ่าพี่น้องสา เถียงหน้าน้อย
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 เฮ็ดพ่อได้หลบแดดหลบฝนพี่น้องหน้าบ้านเฮา
ว่าให้ลบแดด
ใครอยู่บ่ฮ้อนปานใดเป็นเอาเอาได้ยายน้อย
มันเอามันเอาฝนมันสิตกสวัสดีค่ะคนสวย
อืม
สวัสดีค่ะแม่น้อย
จ้าสวัสดีค่ะ
ออก ไปหาอยู่บ้านว่าแม่น้อยออกมาหน้าว่าสั่นก็เลยพา
เอ้า
อ่า
กันตามออกมา
แต่ว่าบ้านแล้วว่ากับพ่อใหญ่มาโดนแล้วมาแต่
จ้ะ
กินเขาวยังมื้อเช้าลอย เอฟ ซีใส่บาตรแล้ววันพระหยาดน้ำหยาดหยังแล้วก็เลยโอ๊ยพระเฒ่าเฮาออกไปหน้า
อืม อืม อืม
เพราะว่าต้นดอกสโนมันขึ้นน้ำเขาแม่ เอฟ ซี
อืม
อืม
คันเฮาบ่ออกมันก็สิแตกเป็นเม็ดดำๆข้านเก็บ
อืม อืม
เจ๊น้อยก็เลยมาตัดออกแล้วแล้วล่ะ
จ้ะ
อืม
ได้แล้วบัดนี้ ว่าสิหว่านปุ๋ยให้เขาเขามันตั้งท้องแล้วบัดนี้น้ำมันไหลอยู่เลยบ่หว่าน
อืม เขามันกลมแล้วเนาะ
อ่ามันกลมมันตั้งท้องมันสิออกห่วงแล้ว
เอา เอา เออเอาปุ๋ย
เอาปุ๋ยมาใส่ตอนช่วงตั้งท้องอะนะเม็ดมันยังสิตื่น
จักหน่อย เออ เอาปีที่แล้วนี่ยายหน่อยอยู่บ่ฮะ
อยู่แล้วเนาะเจ๊น้อยยังเฮ็ด หน้าอยู่ก็ยังมาเอาหวยตรงหมู่บ้านหลังนั้นเด้
เออมาอยู่เนาะ อืม จังว่าปีที่แล้วเขางามกว่านี้
งามกว่านี้ปีนี้บ่งามสุปีกายนี่ปีนี้เขาบ่งาม
เนาะยายหน่อยเออปี
หน้าไผกับบ่งามปีนี้
อืม
มันเป็นเตี้ยๆจังเลยบุเนาะ
อืมบ่
อืม
บ่งามเขาเยอะหน่อยบ่งามเด้อนี่ปีกายนี่งามเขา
แรงหัดมันบ่หัว
อืม
เสมอกันหนากว่านี้อันนี้เขาบาง
แม่น เขาบางแต่ว่าก็ก็งามอยู่
ค่ะ
งามอยู่แต่ว่าความหมายบ่สู่ปีกายนี่นะบ่าวเฒ่าปีกายเขาสิงามสิหนาเสมอกัน
กำลังกลม แม่น อืม อืม
ปีนี้เขามันห่าง
ครับ ปีไก่ยายหน่อย ไปเกาหลีช่วงเดือนไหนฮะ
เดือนเขา
เกี่ยวเขาเขาแล้วไว้ยายหน่อย
เขาเลี้ยวเขาเขียวนี่ล่ะเขาเขียวดำ
เขาแล้ว
มันจะไปหาช่วงขอยไปหาเจ้าช่วงสิหน้าหนาวที่บ้านเจ้าเนาะเฒ่าเนาะ
เออ เออ อืม
นั่นล่ะ
อืม
มีผู้ใดถือหวยบ่เนาะวังหนึ่งให้มีแต่บ่าวเฒ่าเราถือ
บัวที่ไหนผมก็นำเก้าศูนย์เก้าหนึ่งคนนี้ยายหน่อย
โอ้ ยคักเนาะก็บ่มาเก้าศูนย์
เออคักอืม อืม
เงือกประตูขึ้นเงือกประตูลงเขาก็บ่บอกเขาเจ้าว่าซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
เออ เนาะกลับหูเนาะเออ
แต่ว่าเพิ่นว่ายายน้อยไปเถียงบ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าตีเลขถูกแล้วมันยังว่าอยู่
อ่า เออ
แต่งวดนี้ก็ได้หลายๆ เอฟ ซี ซื้อเบิ่ง
อ่า
หามันเข้า
ฝันมาบ่หรือจังไหน
อะอันฝัน
ครับ
ฝันว่ามื้อแลงนี่คันแม่นบ่าวเฒ่ามามื้ออื่นก็จังว่าสิย้ำหาแม่นว่าเฒ่ามามื้ออื่นมามื้อแลงนี่ก็มามื้อนี้แหละก็แล้วๆดอก
อืม อ่า
จ้ะ
ยายน้อยฝันว่าจั่งซี้จากยายน้อยย่างไปหยังดอก
อืม
พ่อควายตัวบักใหญ่หนึ่งนี่ เอฟ ซี
อืม
บ้านนี้ยายน้อยแล้วหวยบ่มีควายผู้ใดบ่นี่กูจูงก็ยายน้อยเลยจูงควายตัวนั้นย่างไปนำก้น
ครับ
เออยายน้อยก็เลยหูเมียฝันซ้ำนั่นล่ะ
อืม
ยายน้อยว่าควายมันก็สี่ขานะยายน้อยว่า
อืม อืม
ยายน้อยว่าเสียกนั่นยายน้อยว่าหนึ่งสี่
อืม
เสียกเศษยาวๆ
อ่าฝันว่าได้จูงควาย
เออ เออได้จูงควายลักควายเขาเจ้า
โอ้ อ่า
เออห้วยซื้อแล้วสิบสี่จัดไปแล้วเด้ลอตเตอรี่ <laughs> บ้านนี้ซื้อแล้วเนาะ
สิบสี่ <laughs> เออ
เอฟ ซี
เออ
ยายน้อยละมาอั่นเอามาเสี่ยงว่ามันสิแม่นบ่น่ะนะ
อืม
ยายน้อยละไปคือเฮาขี่สไลเดอร์นี่แม่นบ่าวเฒ่าตัวสไลเดอร์บ่สูงเด้
อืม อืม
สไลเดอร์ปกติสไลเดอร์เฮาขี่น้ำน้ำมันสิสูงกันบ่ เอฟ ซี มันสิเป็นสไลเดอร์น้ำสวนน้ำอะนะสไลเดอร์
อ๋อค่ะ
อืม
น้ำสวนน้ำนั่นน่ะ
มันจะสูง
อืม
นี่มันสิสูง
ค่ะ
อืม
แต่ว่ายายน้อยขี่น่ะผันบ่สูงผันต่ำแต่ว่าเลขสิบสี่อาจสิอยู่ข้างล่าง
อืม อืม
เออเพราะว่ามันอยู่ต่ำ
แก
บัดพอยายน้อยขี่ขี่สไลเดอร์เอ้าว่าซั่นมันคือบ่ไปไหลไปไหลมาบัดยายน้อยว่าขี่แม่มันอยู่นี่ล่ะกูเฒ่าเราก็บ่ขี่สูงดอกว่าซั่นยายน้อยว่านะ
อืม
บัดนี้พ่อเลี้ยวไปพ่อเลี้ยวไปซ้ำสูงกว่าต้นมะพร้าวนี่ล่ะบ่าวเฒ่า
อืม
บัดนี้สิมีผู้ชายผู้หนึ่ง
อืม
ผู้ชายผู้หนึ่งอายุประมาณสิซ้ำพ่อใหญ่นี่ล่ะ
อืม
ห้าสิบหกสิบปีนี่ล่ะ
อืม
เอฟ ซี บัดเขาเจ้าเอาเด็กน้อยสองคนกำลังนั่งนี่แหม
อืม
จ้ะ
นั่งสิปล่อยลงมาสไลเดอร์ยายน้อยแล้วว่าโอ้ยอย่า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 ปล่อยอย่าปล่อย
อืม
เหลือตัวเด็กน้อยย่านเด็กน้อยอั่นตกว่าซั่น
อืม
ย่านเด็กน้อยตกลงมาเหลือตัวมันว่าซั่นเป่าเฒ่าบัดหลุดปล่อยลงมาปล่อยลงมาแล้วมาอยู่ข้างมือยายน้อยฮับเอา
อืม
หลานยายน้อย
อืม
ยายน้อยละฮับเอาสองมือนี่แม่บ่าวเฒ่ามันเขาปล่อยลงมาเลยแต่เทิงๆลงมาหายายน้อยเด้
อืม อืม อืม
บัดยายน้อยละฮับเอาเลยเด็กน้อยสองคนน่ะมาอยู่มือเด็กน้อยนี่
อืม
บ่แม่นอุ้มนี่บ่าวเฒ่ามา
อืม
จับจังซี่อ้าวคนละห้องนะแม่บ่าวเฒ่าเขาโอ้ยอย่าปล่อยลูกเขาเจ้าลงมายายน้อยวางสิได้เอฟ
อืม อืม เออ
ซี อย่าปล่อยอย่าปล่อยเหลือตัวมันยายน้อยว่าแม่
อืม
เอฟ ซี บัดเขาละปล่อยลงมาน้ำสไลเดอร์น้ำแม่
อืม
ยายน้อยก็นั่งท่าเอาบ่ได้อุ้มเด้ เอฟ ซี เด็กน้อยมาแล้วมาเข้ากับมือสองข้างนี่
อืม อืม
ยายน้อยว่าบ่แม่นล่ะบ่เลขสิบสี่ สี่สิบเอ็ด
อืม
นี่
โอ้
อืม
เด็กน้อยบ่ตายเด้บ่าวเฒ่าเด็กน้อยก็บ่ตาย
อืม อืม
ไหลลงมายายน้อยก็มาหับเอาเลยหับทั้งสองข้าง
อืม อื
ยายน้อยเลยว่าโอ้ยว่าซั่นว่า
ม
กูนี่อั่น หลานกูก็หลายแล้วกูยังสิเอาเด็กน้อยสองคนนี้ไปเป็นภาระอยู่ข้อยว่านะบ่าวเฒ่าก็เอาเลย
เออ เออ อืม
อืม
บ่ถิ่มมันเลยจนสอดแจ้งจนหูเมีย
อืม อืม
อันเราเขาว่าเลขตัวนี้สิเป็นเลขล่างนี่ เอฟ ซีมักบ่
สิบสี่ สิบสี่เลขล่างก็งามเลยพี่น้องนะครับ
อืม อืม
สิบสี่นี่ก็ออกดู
อืม
เออหลักกัดบ่ตรงเลขดัง
สิบสี่สี่สิบเอ็ดนี่ศูนย์ศูนย์สี่นำเด้อ
อ่า
เอฟ ซีหนึ่งกับศูนย์มันสิมักสิเป็นตัวเดียวกัน
อ่า อ๋อ
ข้างล่างเขาซื้อสี่ศูนย์
อืม
สี่หนึ่งจังซี่นะเลขเด็กน้อยนะ
จ้ะ
คันคันคันมักสามตัวก็หนึ่งสี่หนึ่งจังซี่นะ
อืม อืม
เพราะว่ามันไหลลงมาแล้วมันมาอยู่ข้างล่างแหมมันเขาปล่อยลงมาจากสูงแล้วมาอยู่ล่างแง่หน่อยคิดว่ามันจะเป็นเลขล่าง
อืม อืม อืม
อืม
เลขของยายน้อยนี่ว่าซั่นต่อ
จะเป็นลาง
ค่ะ
ไป
โอ้
ซื้อขึ้นซื้อลงนั่นล่ะ
หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ยายหน่อยว่า
<laughs>
เอายายหน่อยได้ลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ได้ยายน้อยลอตเตอรี่ได้ลอตเตอรี่สี่ใบ
อ่าก็จังว่ามาฝันย้ำอีกมันบ่เนี่ย
เออก็เลยมาฝันซื้อลอตเตอรี่แล้วเลยมาฝัน
อืมอืมหนึ่งสี่
หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่ศูนย์เท่านั้น
อ่าหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อืม
กับสี่ศูนย์เท่านั้นยายหน่อยว่า
เท่านั้นล่ะ
คิดว่าจะเป็นล่าง เดี๋ยวจังรอนะเพราะว่ามันนี่ก็เป็นวันพระหรือยังจะหายายหน่อยฝัน
อ่า หายายน้อยฝัน
หาปูมาบอกเนาะ
อืม
อ่านกกับบ่มาห้องเลยช่วงเนี่ย
นกบ่มาห้องเลย <laughs> ว่าเที่ยวเป็นจังได๋แต่พัดยายน้อยหนีจากเฮียนดูเพิ่นบ่มาใกล้เลย
เอออืม
แต่แม่นเพิ่นเว้าคักเว้าแหน่คันบ่อยู่ก็คือบ่มาเบิ่งก็แม่นแต่เพิ่นเว้าแต่ว่าเพิ่นก็อยู่
อืม
อยู่ให้เห็นอยู่นั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่านกเพิ่นบ่ส่งมาเลยนกเพิ่นเซาให้มาบ่จังไดล่ะ
ครับ แต่ว่ายายหน่อยมักนี่คือหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เอ่อกลับไปนำสี่หนึ่งกับสี่ศูนย์
เออสี่หนึ่งสี่ศูนย์
อืมแค่นี้
นั่นล่ะ
สาม
เพราะว่าเจ้ายายน้อยนี่ศูนย์แม่ยายน้อยว่าอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยโอ๊ยก็ศูนย์ให้เขานะแต่ว่าเขาก็ปล่อยผู้ชายที่เป็นผู้ปล่อยเด็กน้อยลงมา
อืม อืม อ่า ผู้ชายปล่อยเด็กหน่อยลงมา
จากสไลเดอร์นั่น
อืม
ปล่อยจากสูงๆลงมายายน้อยแล้วมานั่งข้อยกำลังว่าสิไป
อืม
อืม
ตะลูดขึ้นไปย้อนสอนจังซี่นะแม่ม
อืม
จ้ะ
เขาว่าสิตะลูดไปย้อนสอนโอ๊ยกูบ่กล้าขึ้นดอกเว้ยมันสูง
ยายหน่อยศูนย์จะบ่เป็นศูนย์สี่หนึ่งบ่ยายหน่อยแต่ว่ายายหน่อยมักหนึ่งสี่หนึ่ง
อยาก เอ้ายายน้อยมักสี่หนึ่งสี่แต่ว่าก็บอกสี่ศูนย์เขาเจ้าอยู่นี่เพราะว่าหนึ่งกับศูนย์มันสิ
สามตัว อืม อืม
คือกันยายน้อยวาจั่งซี้ลักษณะของยายน้อยสิขึ้นแล้วสิลงจังซี่
อืม อืม
จ้ะ
นะ
อืม
ผู้ชายเป็นผู้ปล่อยลงมา
อืมผู้ชายน่ะเป็นปล่อยเด็กน้อยลงมาเด้
ปล่อยเด็กน้อย สิบ่ห้าหนึ่งสี่บ่แม่
อืม
ยาย
น้อย
เอาเดี๋ยวเบา
<laughs> ตีไปหลายหลายตัวเนาะ
เออตีเออเฮาก็โซกันนั่น
เดี๋ยวเขียนให้นะครับ
ค่ะ
ล่ะ
เออ
เฮาก็โซกันนั่นล่ะ
อืม
เดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้ชมยาย
ค่ะ
จ้ะ
หน่อยวันหนึ่งสี่
น่ะ
อ่าพี่น้องสามตัวตัวใดก็ยายหน่อย
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
คันว่าแม่แม่มาผู้ชายเป็นหาเฮาก็หาสี่หนึ่งให้เขาเจ้าก็ได้เด้บ่าวเฒ่า
ก็เอาตามเอา
คือเด้
ตามแม่น้อยล่ะ
ตาม
ตาม
ค่ะ
ไม่หน่อย
ละ
หนูก็ตีไปซื่อๆ
เออ เออ
ค่ะ
เออ
นะครับหาเอฟ
ตาม
ซี มักกะจังนั่นพี่น้อง
ค่ะ
อืม
แต่ยายหน่อยเน้นล่างพี่น้องหนึ่งสี่กับศูนย์สี่นี่
ล่าง เพราะว่าล่างล่ะยายน้อยว่าล่างเป็นบนไปบ่ได้ดอกเพราะว่ายายน้อยนั่งอยู่ข้างล่างเขาปล่อยมาเด็กน้อยก็ไหลมาล่างมาหา
เออ
จ้ะ
ครับผม
อยู่ล่างแหม
อืม
อืมเขาเขียนให้แล้วยายหน่อยว่าเอาหาสี่หนึ่งน้ำแหน่แม่หมูตีมักอยัวสั้น
เออ
อืม เอาให้ยายหน่อยถือไว้ให้ท่านผู้ชมยายหน่อยได้ลอตเตอรี่ไว้แล้วหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่ใบได้หนึ่งสี่หรือสี่หนึ่งยายหน่อย
เห็นบ่ ได้ทั้งหนึ่งสี่ทั้งสี่หนึ่งอย่างละสี่ใบ
โอ้เอา
ซื้อ
งวดที่แล้วเสียดายยายหน่อยให้เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
เออ <laughs> ว่าผัวเขาเจ้ากลับแท้
เป็นเป็นศูนย์หกด้วยยายหน่อยเนาะ
อืม
บ่าวเฒ่าก็มักคักเก้าศูนย์งวดที่แล้วนี่ก็ได้
ว่ายายน้อยก็มักยายน้อยก็ดอกศูนย์หกก็แม่นสิบ่ได้หลายก็
อืม อืม
อันนั้นหลายล้านนี่อยู่ดอก
อืม เอาสามตัวยายหน่อยว่ามักหนึ่งสี่หนึ่ง
เดี๋ยว มืออื่นมืออื่นมือใดก็ได้โค้งสุดท้ายบ่าวเฒ่ามาจังมาเอาเลขคนเยอรมัน
ใกล้ๆเออเอาเออ
จ้ะ <laughs> เออเลขคนเยอรมัน
เลขน้องสาวจากเยอรมันพี่น้อง เอาผู้ละใกล้ๆจากมือสองมือพี่น้อง
เออเออมันจังว่านั่น
หายายหน่อยย่ำฝันพร้อม
เออเออ
นะครับท่านผู้ชม
นั่นล่ะ
อ่าเอาให้ยายหน่อยเพิ่นย่ำให้เข่งๆก่อน
อืม
แต่งวดที่แล้วนี่ก็ถือว่าเอา
โอเคอยู่แต่ว่าเฮาบ่สลาดในบ่แม่นบ่สลาดดอกมันมัก
เออ เออ เออ
มันหลากหลายอันหลายโตแม่
โอ้นะ
เอฟ ซี
รถก็มาขายของฮอด
เขาเจ้าขายของ
ทงหน้าสุมือท่านสมัยที่พี่น้องบ้านเฮาคอนกรีต
เออ อืม
<laughs> เอายายหน่อยว่าพี่น้องไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เด้อตามที่ยายหน่อยฝันแหละครับผม
อ่า
อ่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งยายหน่อยมักคัก
นี่ล่ะ
นะครับศูนย์สี่นี่ก็ กันไว้
เออกันไว้กันไว้กันไว้
เพราะว่ายายหน่อยศูนย์พอมันบอกว่าเขาปล่อยเด็กหน่อยลงมา
เออปล่อยลงมาโอ้ยปล่อยลงมาหยังเด็กน้อยซ้ำนี่ก็ศูนย์ศูนย์ให้ผู้สิปล่อยนั่นน่ะ
อ่า อ่า นะครับ
กันมาศูนย์ให้เฮา
หาซีหนึ่งนี่แม่หมูตีให้ยายหน่อยยายหน่อยว่ามักคือกันพอผู้ใส่เป็นผู้ไอ้ปล่อยเด็กหน่อยลงมานำสไลเดอร์
อ่านี่ล่ะ เออ <laughs>
บ่ยายหน่อย
อืมปล่อยลงมาเสร็จได้เด้อน้ำ
เด็กหน่อยจะคน
เด็กน้อยสองเด้อบ่าวเฒ่าเอ้ย
หนึ่งหนึ่งสองว่ายายหน่อย <laughs> เออ
<laughs>
หนึ่งอืม
ปล่อยลงมาสองคน
อืม
ผู้ชายจับปล่อยปล่อยพร้อมกันพร้อมรี
อืม
เอฟซี
อืม
ปล่อยพร้อมกันเด็กน้อยสองคนก็ไหลมาพร้อมกันไหลมามาเข้ามือยายน้อยพอดีเลยเพราะว่ายายน้อยคิดว่ากูสิหับกูสิไปม้วนหัวฟาดพื้นย่านเด็กน้อยตกจังซี่นะบ่าวเฒ่า
อืม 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 อืม
ย่านมันตกลงพื้นหาลูกเขาตายจังซี่นะความคิดเลียตนเด็กน้อยนะ
อืม แต่ว่าที่ยายหน่อยฝันพี่น้อง
มันก็บ่ตายมันก็มาอยู่มือยายน้อยพอดี
ยายหน่อย ครับ ยายหน่อยฝันที่แรกฝันว่า ได้จูงควายบ่
เออ
อ่า
จูงควายนี่ยายน้อยก็คิดว่าสิบสี่ยายน้อยเอาเจ้าเป็นหยังคือตีสิบสี่ควายสี่ขานี่
อ่า อืม อืม อืม
ยายน้อยว่าเสียกแม่เป็นผู้จูงเสียกยาวๆอือควายจูงถึกก็บักไงนึง
ฝัน ฝันได้จูงควายตัวใหญ่อืม อืม อืม
บาดนี้พ่อจูงควายไปแล้วมันบ่ก็เลยโมโหเมียบัดหมู่รุ่นมาฝัน
อืม อืม อืม
จักไปหยังดอกไปสิไปคือจังเจ้าของ
อืม
สิไปเล่นสวนน้ำนี่แต่บ่แม่นว่าสวนน้ำดอกรถไปเล่นน้ำเอ้า หม้องสูงๆคือบ่มีคนไปเล่นว่าซั่นยายน้อยว่า
อืม อืม
บัดยายน้อยเล่นอยู่ต่ำๆพอดีเดี๋ยวโดนเดี๋ยวไปโดนเติบรถ เห็นเขากำลังสิปล่อยเด็กน้อยยายน้อยแล้วโอ้ยอย่าปล่อยลูกเขาเจ้าลงมายายน้อยฮ้องจังซี่ล่ะ
อืม
เอฟ ซี โอ้ยแม่นผู้ใดล่ะเอาเด็กน้อยมาเล่นน้ำเด็กน้อยหัวตะหัดนั่งเป็นคันแม่นบักนั้นเป็นพ่อมันสิบ่เป็นบ้าบ่หือลูกนั่งหัวตะเป็นเสียวลูกมาลงมาเล่นน้ำยายน้อยว่าจังซี่ล่ะ
เออ เออ
เอฟ ซี
เอา
เบิ่งกูสิลัดมันว่าซั่นกูสิลัดเอาเด็กน้อยสองคนนี่ว่าซั่น
เอาแคปเอาพี่น้อง
อืมอ่ะ
ยายหน่อยนี่แหละว่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่เน้นล่างเลยพี่น้องเด้อ
เออ
กันศูนย์สี่สามตัวหนึ่งสี่หนึ่งอันนี้หาสี่หนึ่งไม่หมูตีให้ยายหน่อยว่า มักน้ำโยสันเขียนให้ลงให้น้ำแนวสัน
จ้า
เอานะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผมเอาขอบคุณยายน้อยนะครับผมไกลๆยายน้อยว่าจังมาเอาเลขจากเยอรมันนะครับน้องสาวยายน้อยแล้วก็มาฟังยำฝันยายน้อย
จ้า จ้า เออ เพิ่นฝันแล้วแต่ว่าหมู่บ้านยายน้อย เป็นอารมณ์บ่ดีเลยบ่บอกกับเพิ่นไปคือสิเป็นน้ำบ่หวานกินมะเขียบหลาย
นานเออ
กินมะเขียบหลายได้มะเขียบฟรีมาแม่เอฟ
อ่า
ซี
เอานะครับขอบคุณยายน้อยครับผมครับพอกันคลิปหน้าครับผม
อ่ะขอบคุณค่ะแม่น้อย
จ้า
สวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอให้ได้โชคเลย
กินฮอดทุกคนจ้า
ครับ